จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เรียนให้ทุกท่าน ทราบนะฮะว่าช่วงนี้นั้นเนี่ยควรระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับความปั่นป่วนนะความโกลาหลสับสนอลหม่านนะฮะ และเช้านี้เป็นยังไงครับ ท่านนายกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงนะฮะในเขตพื้นที่กทมแล้วนะครับ โดยในเนื้อหานะฮะระบุไว้ว่านะครับ ปรากฏว่ามีบุคคลหลายกลุ่มได้เชิญชวนปลุกระดมและดำเนินการให้มีการชุมนุมสาธารณะโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายว่าด้วยการชุมนุมสาธารณะในกรุงเทพมหานครนะฮะโดยใช้วิธีการ และช่องทางต่างๆก่อให้เกิดความปั่นป่วนฮะวุ่นวายและความไม่สงบเห็นไหมฮะ ซึ่งก็ตรงเพงเลยกับที่เราได้เคยคุยกันไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ ว่าเป็น ราหูเนปจูนทรงอิทธิพล ซึ่งท่านที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับรวมถึงท่านที่ได้อ่านหนังสือรหัสฟ้าชะตาโลกมาแล้วเนี่ยนะฮะก็คงจะ เห็นชัดแล้วนะครับถึง indicator หรือหลักการที่เราใช้ในการพิจารณานะครับว่ามีความ เที่ยงตรงนะฮะแม่นยำนะฮะเพียงใด ก็ขอให้ ทุกท่านนะครับดำรง ชีวิตอย่างมีสติ นะฮะแล้วก็ ปลอดภัยนะครับกันทุกๆท่านนะฮะและขอความสุขสงบสันติของคนในชาติจงบังเกิดขึ้นในประเทศไทย โดยเร็ว นะครับ